สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็มาทักทายกันหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาทางช่องก็หลายวันแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็พอดีได้เข้ามาก็จะมาสรุป ล่างโค้งสุดท้ายให้กับเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เพื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็จะใช้สูตร 24 คู่ชุดเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะใช้สูตร 24 คู่ชุดนี้นะครับ ก็วิ่งล่าง 7 พอดีก็ 7 ไม่มาก็ หลุดไปเลยนะครับ แต่สูตรจริงมานะครับ สูตรเต็มนี้มา 42 มาตรงๆเลยนะครับ ที่ผมได้สรุป ไปให้งวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งล่าง 7 ตัวเดียวไม่มานะครับ งวดนี้ก็ ให้เหมือนเดิมนะครับ ให้เหมือนเดิม ให้เหมือนเดิมนะครับ จะใช้สูตร24คู่ชุดนี้ มาให้ลุ้นไม้เป็นแนวทาง เหมือนเดิมนะครับ สูตรที่เข้าจริงนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับว่างวดนี้ผมจะใช้ตำแหน่งไหน หรือว่าจะใช้ตัวเด่นไหนมาคิด หรือว่ามาสรุป หรือว่าจะเอามา ตัดภายใน 24 คู่ชุดนี้ให้นะครับ ผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ชนเลข 7 นะครับงวดที่ผ่านมาก็ชนเลข 7 สูตรนี้ก็มี 679 สูตรนี้ก็ได้ 780 นะครับ พอดีมาชนเลข 7 ก็ผมก็เอามา 7 มาตัดภายในสูตร24คู่ชุดนี้ให้ก็พอดีก็หลุดนะครับเลข 7 งวดนี้ก็จะมาชนเลข 7 ต่อนะครับงวดนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้ 679 สูตรนี้ก็ได้ 780 นะครับ ก็จะมาชนอยู่ที่เลข 7 นะครับงวดนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้สูตรนี้มาเพิ่มอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็จะได้ 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7 พอดีก็ ถ้า 3 สูตรแล้วก็จะชนอยู่ที่เลข 7 ตัวเดียวนะครับ สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้เลข 7 ตัวเดียวนี้แหละครับ มาตัดภายใน 24 คู่ชุดนี้ให้นะครับ ภายใน 24 คู่ชุดนี้ให้นะครับ ใช้เด่น 7 ตัวเดียวนะครับ ใช้ 7 ตัวเดียวนะครับ วิ่งล่าง 7 นะครับ เด่นนะครับ เราจะใช้ เลข 7 นี้มาวาง มาตัดภายใน24คู่ชุดนี้นะครับว่าจะ ชุดไหนที่ติดเลข 7 นะครับก็จะมี 78 แล้วก็ 79 แล้วก็ 70 แล้วก็ 71 นะครับ ก็งวดนี้ก็มี4ชุดเหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มี4ชุดเหมือนกันนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็ วางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ ก็เด่นนะครับ เด่นก็มี4ชุดตรงนะครับ 78 แล้วก็ 79 นะครับ แล้วมี 70 แล้วก็ 71 นะครับ ก็จะเป็นชุดเด่นนะครับเด่นมี4ชุดนะครับ ครับ ผมก็เอาจากนี้มานะครับ ที่ผม 7 มาตัดภายใน24คู่ชุดให้นะครับก็มี4ชุดนะครับเหลือ4ชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับเน้นให้ เน้น เด่นสุดนะครับ สรุปล่างโค้งสุดท้ายนะครับก็ได้เด่น4ชุดนะครับก็จะมี78 79และ70 71เน้นเด่นสุดก็ ผมจะให้70นะครับแล้วก็71นะครับก็2ชุดนะครับ2ชุดตรงนะครับ ชุดรอง ก็มี78แล้วก็79นะครับ ก็ ชอบส่วนตัวนะครับเพื่อนๆชอบชุดไหนก็ลองไปลุ้นดูนะครับ ก็ลองไปลุ้นดูนะครับสูตรเต็มก็มี4ชุดนะครับอันนี้ผมเน้นให้ก็จะมี70และ71นะครับชุดรองก็78กับ79นะครับอันนี้เป็นชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นก็มี70และ71นะครับภายในงวดนี้นะครับงวด วันที่16มิถุนายนนะครับ เน้นให้แล้วนะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เด่นก็มีแค่4ชุดนะครับผมมาเน้นเด่นสุดให้ก็จะมี70และ71นะครับแล้วก็ชุดรองก็จะมี78และ79นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเด่นสุดผมก็ให้70และ71นะครับ70และ71นะครับ ก็จะ งวดวันที่16 มิย67ช่อง ไทย พารวยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ไม่ลืมกันนะครับที่ได้ติดตามกัน ดีเสมอมาผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับก็ลองเอาตัวเลขนี้ไปลุ้นดูนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ลองไปลุ้นดูนะครับถ้าไม่ชื่นชอบก็กดผ่านเลื่อนไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านสมาชิกนะครับจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ผมก็ มาสรุปให้แล้วนะครับ ก็ใช้สูตร24คู่ชุดนี้นะครับมาสรุปให้นะครับ ก็เอาเด่นมาตัดให้ก็เลข7นะครับงวดนี้นะครับใครชอบก็ลองไปลุ้นดูนะครับ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับก็มีแค่4ชุดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็ทั้งหมดชุดเต็มก็24คู่ชุดนะครับ24คู่ชุด ผมมาสรุปล่างโค้งสุดท้ายให้ก็ จะเหลือเด่นก็มีแค่4ชุด จาก24คู่ชุดนะครับ ก็เอาเด่นไปตัดก็จะเหลือ4ชุดนี้นะครับผมก็มาเน้นเด่นสุดให้ก็มี70และ71นะครับชุดรองก็78และ79นะครับ ก็ลองไปลุ้นดูนะครับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ67นี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีนะครับ นานๆได้เข้ามานะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆและสมาชิกที่ได้ติดตามกันนะครับ ดีเสมอมานะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับ